สวัสดีค่ะ พลอย เฌอมาลย์เองนะคะพรีเซนเตอร์หญิงไทยคนแรกค่ะของ เคที่ดอล บริษัทคามานั่นเองนะคะพลอยเองก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่สำคัญนี้นะคะแล้วก่อนอื่นเนี่ยขอบอกเลยว่าพลอยเนี่ยรู้จัก เคที่ดอล มาหลายปีแล้วนะคะอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่า เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็โมแล้วก็พูดไปเรื่อยนะอันนี้คือเรื่องจริง เคที่ดอล ตัวแรกที่พลอยรู้จักเลยก็คือเป็นครีมทาผิวขาวนะคะเคลือบให้ผิวขาวเนียนแล้วก็ดูกระจ่างใสนะคะคือตอนนั้นเนี่ยเวลาพลอยไปงานถ่ายละครหรือว่าเดิน red carpet ใส่ชุดราตรีเนี่ยพลอยก็จะมาชโลมค่ะบนตัวนะคะทำให้ผิวเราดูขาวมีออร่าเป็นซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าเอาวันนี้เถอะค่ะไหนๆเนี่ยเขาก็จ้างพลอยมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วพลอยก็เกิดอารมณ์ว่า อยากจะเป็นแบบ beauty blogger น่ะวันนี้ขอลองสักทีเถอะค่ะ มาถึงตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะตัวนี้เลยค่ะ เคที่ดอล Milky Splash Essence นะคะมีฮอกเกะนามุค่ะซึ่งเป็นสารสกัดพิเศษนะคะสำหรับสาวที่ ผิวแห้งเหลือเกินค่ะเพราะว่าเมืองไทยนะคะอากาศร้อนยังไม่พอแดดก็จัดโอ้โหมันทำให้ผิวเราเนี่ยแบบแห้งจนแบบลูบไปก็รู้สึกว่ามันไม่ smooth นะคะมันรู้สึกว่า สะดุดนะคะอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้นะคะก็จะแตกตัวเป็นน้ำนมค่ะแบบนี้นะคะ นี่ นะ พอนวดคลึงไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เนื้อ essence ก็จะแตกตัวเป็นน้ำนมทำให้ผิวดูชุ่มชื่น จากผิวที่แห้งกร้านนะคะดูชุ่มชื่นแล้วก็มีน้ำมีนวลค่ะมีน้ำมีผิว นี่ มาถึงตัวที่2นี้นะคะ เคที่ดอล Water Splash Essence with L-Glutathione ค่ะอันนี้นะคะต้องบอกเลยว่า สาวๆคนไหนที่ปรารถนาที่จะมีผิวขาวในแบบ ดีดนิ้วแล้วทันทีเป๊ะแหละมาเลยเนี่ยอันนี้นี่ทันทีเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะเนื้อครีมเนี่ยจะแตกตัวออกมาเป็นน้ำค่ะ คอยลองบีบนะคะ สำหรับ เคที่ดอล Water Splash Essence ตัวนี้นะคะเนื้อ Essence เนี่ยก็จะแตกตัวออกมาเป็นน้ำแร่ค่ะขาวทันที นี่ พลอยจะนวดให้นะคะ เห็นไหมคะจะมีน้ำออกมาทันทีที่เห็นเลยค่ะ มัน amazing it's amazing มากๆเลยค่ะ สำหรับตัวที่3นี้นะคะนี่ค่ะตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะน้องใหม่นะคะแล้วก็วิวัฒนาการนี้พูดเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะกับ เคที่ดอล นะคะ Gold Splash Essence with Bee Venom ค่ะก็คือมาจากพิษของผึ้งนี่เองนะคะน่าสนใจอยากรู้ใช่ไหมว่าอะไรเพราะว่าจะช่วย เรื่องลดเลือนริ้วรอยนะคะตามร่องแก้มหรือจุดต่างๆนะคะผิวไม่กระชับหน้ามีรอยแบบช่วยไปเติมเต็มให้เต็มมากขึ้นแล้วก็ตึงนะคะแล้วก็ดูอิ่มดูวัยรุ่นค่ะ Essence ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาทาเข้าไปแล้วนะคะ จะแตกตัวออกมาเป็นทองคำแบบปิ้งปิ้งปิ้งเลยนะคะ วิ่ง วิ่งมากเลย นี่ ลูบไปตามผิวนะคะที่มีริ้วรอยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากวันนี้นะคะพลอยก็ได้รีวิวสินค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เคที่ดอลล์ Milky Splash Essence นะคะ หรือว่าจะเป็น เคที่ดอลล์ Water Splash Essence นะคะ with L Glutathione ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เคที่ดอลล์ Gold Splash Essence with B Venom นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามโฆษณาตัวใหม่ล่าสุดของพลอยด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะคะว่า เคที่ดอลล์เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีความดียังไงบ้างนะคะ หรือว่าเอ๊ะสงสัยอันนี้มันทำยังไงเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนนะคะ แต่ลืมไม่เป็นไรค่ะ เข้าไปดูได้นะคะ www.kama.com ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ จะได้มาสวยพร้อมกันเลย บ๊ายบาย